สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม กลับมาอีกแล้ว พบพ้อกัน หมายเก่าหมายเดิมต่อจากคลิปที่แล้วครับ หลังจากที่เฮาเอาข้าวเหมามาใส่ <laughs> ฝนตกใส่ แถมยังมาอัด อั้นฮูไว้พร้อม หนู ก็เลยสิมาเอาเหยื่อมาเติมครับ กับบ่ฮู้ว่าสิยังบ่ <laughs> เดี๋ยวไปก็บ่เห็นกับเนาะบัดนี้ มันถืกหลอยกับแล้วติ ไปเบิ่งครับ นี่ข้าวเหมาผสมฮำครับ เอามาเผื่อไว้ ก็เอามาใส่อีกครับ เพราะว่าฝนมันตกใส่ อ่ะ กับยังอยู่ บ่หาย โอ้ แต่ว่าอีหยังมากินเหยื่อหมดพี่น้อง เบิ่ง นี่ หนูมันอั้นฮู นี่พี่น้องว่า อุ้ย เกือบหนีบมือเจ้าของ ว่าเป็นหนูเลี้ยงลูก อาจสิแม่นครับผม แต่ว่าเจ้าของนาบอกให้มาดักออกให้ครับ ยามข้าวเกิดแล้วมันเข้าไปกินนั่น ต้นข้าวเพิ่นครับ หนูอยู่นี่ ใส่ลงไปอีก นี่แหละครับผม เอามาเตรียมไว้สี่หลัง ติดตามกันเบิ่ง ข้าวเหมาเฮา ปลาแดงกับมาเจาะ <laughs> เออ ให้มดแดงลากไป เดี๋ยวขอใส่ก่อนพี่น้องครับ เรียบร้อยครับผม ง่ายๆ บ่ต้องยาก แค่เอาเหยื่อมาใส่ใหม่ มาใส่เพิ่ม รอมันออกมา นี่เห็นบ่ครับ แต่ว่าเหลียวเบิ่งฟ้า ฝนเป็นตาตกอยู่เลยพี่น้องครับ วานกันจังซี่แหละ ว่าตกน้อยโพดฝน ข้าวก็เขียวขึ้นมาเลยครับ ตกมื้อเดียว พุ้นนะ ตอนนี้ก็สิตกอยู่ทางโคราชพุ้นละ นี่โคราชทางพี้ ทางพี้ บุรีรัมย์ สุรินทร์ครับ ฝั่งพี้ร้อยเอ็ด ฝั่งทางพี้สารคามครับ ตกอ้อมผมเลย ตกอ้อมหม่องผมอยู่ แต่ว่าตอนนี้ครึมๆแล้ว เอา เดี๋ยวทำมาลุ้นกันมื้อเช้าพุ้นละพี่น้องครับ อาจสิได้กินต้มอึ่งพร้อม เอา ลืมบอกครับพี่น้อง มีเขาเจ้ามาบอกผมไปดักหนูออกให้สองหมายครับผม ก็คือสิเป็นต่อจากคลิปนี้ล่ะ หนูอยู่ในสาง เพิ่นบอกว่าให้ไปดักออกว่าซั่น เดี๋ยวสิพาไปดักอยู่คลิปต่อไป เดี๋ยวมาลุ้นอันนี้นำกัน มื้อเช้า ต่อกันครับผม โอ้ อ้อมหมดเลยครับ มีแต่ขี้ฟ้า สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับ ตี 5 กว่าๆ ตี 5 ครึ่ง ประมาณนี้ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา บ่ทันแจ้งปานใดครับผม ไป มาเบิ่งกับดักเฮา เป็นจั่งใด สี่หลัง <laughs> หมายในตำนาน บ่เข้าจักเทื่อ เฮ้ย มันนกอีหยังวะ นกกวัก โอ้โห โอ้ ลม เดี๋ยวเบิ่งแล้วคือมิดซีรีแต่พี่น้องครับ ไม่ พี่น้องครับ กับดักผมหาย โอ้ยโอ้ย ใส่ไว้สี่หลังเหลือสามครับผม ถืกหลอยตัวแบบนี้ อุ้ย ฮอยหมา ฮอยตีนหมาป่ะครับนี่ อุ้ย หลังนี่ดีด เบิ่งเถอะมันเปิดฮูแล้วครับ หลังจากที่มันอั้นไว้ กับดักหายครับผม มันคนคืออย่างน้อนี่เอาไป คือผูกไว้ดีอยู่ ฮอยตีนหมาบ่ <laughs> โอ้ย มาเงิดเถอะเนาะบาดนี้พี่น้อง ไปหาใส่ละ เออ มันเปิดฮูแล้วไหม ดีดหลังหนึ่ง หลังหนึ่งหาย ว่าหนูพาไปมันก็สิแม่นอยู่บ่ มัดไว้บักอย่างดีไหม แต่ว่ารู้สึกว่ามีฮอยตีนคนมาอยู่ครับนี่ โอ้ กู้ออกก่อนดอกพี่น้องครับ ถืกลักแบบก็คือ ถืกลักกับดัก <laughs> เบิ่ง โอ้ย เผยฮูออกอย่างดี อ่ะ ปล่อยมันไปซะหนูตัวนี้ ให้มันได้แพร่ซะ บ่ถืก เนี่ย มัดไว้บักอย่างดีอยู่เนี่ย เรื่องลากไปคือสิเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ถ้าหนูลากไป บ่หมากับคนล่ะครับ เอาไป ลองย่างหามันก่อนครับ ถืกลักครับผม หลังหนึ่ง เหลือสามครับ โอ้ ถืกหนูบ่ครับ คือจั่งใด คือสิได้เอาของกันไป ย้านถืกหนูแล้วล่ะ ผมก็ว่ามาเช้าอยู่เด้อพี่น้อง เขามาเอายามคืนครับ บ่มั่นใจคือกัน อ่ะ บ่เป็นหยัง หาหมายใหม่ต่อไปครับผม ขออภัยอีกแล้ว กับเสียครับมื้อนี้ โอ้ มาซุมื้อบ่ได้ซ้ำพี่น้องครับ ขออภัยได้หลาย อ่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กำลังใจหน่อยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม พี่น้อง สวัสดีครับ